สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศที่สนามฟุตบอลนะคะ มีทีมงานของเราลงด้วยค่ะ อันนี้คือทีมงานของเรานะคะ กำลังรวมตัวค่ะ
สนามไหนที่พร้อมแล้วทำการแข่งขันได้เลยนะทำการแข่งขันได้เลย
รอลงสนามอยู่นะจ๊ะขนาด
เฮ้ย กุมารทองมาตอนไหนวะเนี่ยเบอร์ยี่สิบสอง เจริญพรโยมเตะบอลเสร็จไปเข้าวัดจำวัดจำศีลด้วยนะ เข้าพรรษา สงสารไอ้กอล์ฟว่า วันอาทิตย์นี้แมตช์สุดท้ายของชีวิตมันแล้วครับจะเลิกเล่นฟุตบอลเบียร์ไม่ให้เล่นนะ
มากันเยอะค่ะวันนี้มาหมดเลยชุดใหญ่เลยค่ะ
วันนี้ไปเตะคนละทีมกับไอ้บี้เหรอ ไอ้บี้ไปเตะทีมไหน <laughs> ปกติอยู่ทีมเดียวกัน วันนี้ต้องแยกกันครับ อาเชิญเลยฮะทั้งสามสนามนะสนามไหนที่พร้อมแล้วทำการแข่งขันได้เลยสนามที่หนึ่งครับมาแบบไหน เอฟ ซี กับมิตรสหาย เอฟ ซี สนามสองเสียบอมสั่งลุยบายตะเหอเซกากับสโบเบต เอฟ ซี สนามที่สี่ครับพลังเพื่อน เอฟ ซี กับ แอลกอฮอล์ครับ รอบแรกนี้แข่งยี่สิบจบพบกันหมดนะแล้วรอบต่อไปรอบสี่ทีครึ่งละสิบห้านาทีสองครึ่งนะจนถึงชิงชนะเลิศ
แบงค์ไม่ลงกับเขาเหรอวันเนี้ย นี่จ้ะตัวเด็ดของเรา